โสดสนิท สอง ปีพระเอกดังถูกหมอดูทักเกี่ยวกับเรื่องความรักแบบนี้เป็นพระเอกหนุ่มเนื้อหอมแต่ตอนนี้ก็ยังโสดสนิทสำหรับท็อป จรณ โสรัตน์พระเอกหนุ่มมากฝีมือแถมผ่านผลงานการแสดงมาแล้วหลายเรื่องจนมีแฟนคลับคอยติดตามและให้การสนับสนุนมากมายโดยล่าสุดท็อปได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องชีวิตส่วนตัวและได้อัปเดตเรื่องหัวใจโดยเจ้าตัวนั้นบอกว่าตอนนี้โสดมาแล้วน่าจะสองปีมันก็สบายดีนะใช้ชีวิตได้แบบที่เราต้องการเรามีเวลาให้งานมากขึ้นเรามีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นอยากทำอะไรก็ทำเต็มที่ได้เลยนอกจากนี้ท็อปยังเผยต่ออีกว่ามีหมอดูทักเรื่องหาคู่ยากทักเกี่ยวกับที่ว่าเรานั้นอาภัพรักและบอกว่างานดีแต่ความรักไม่ดีตอนนี้ก็เชื่อเราก็เข้าใจมากขึ้นและไม่กลัวที่จะขึ้นคานหาเงินใช้ให้พ่อแม่ดีกว่า